อ้ายเห็นบัวเขียวยามใดเฮ็ดให้อ้ายคิดฮอดอีน้อย อ้ายอยาก กอดอีน้อย แต่ว่า คือ คือสิเป็นไปบ่ได้ดอก เจ้ามันบ่แม่นน้องสาวข่อย อีน้อยนี่เด้อแต่มันน้อยๆส่ำนี่ มันก็บ่ปานใดเด้ ตอนมันใหญ่ส่ำโตโอ้ยส่ำนี่ล่ะกอดอ้ายซุมื้อ ซุมื้อ นี่ตอนมันไม่ส่ำเนี่ยกอดอ้ายกอดกอดเช้ากอดแลงจนอ้ายหันใจบ่ออกอีน้อยแหม
อ้าย
เออ
ข่อยคือสิบ่มีหยังชดใช้ให้กับการตายของน้อยได้ ก็มีแต่โตข่อยนี่ล่ะ คันอ้ายว่าข่อยมีอิหยังหลายอย่างคือกันกับน้อยอีหลี อ้ายก็คิดซะว่าข่อยเป็นน้องสาวแทนน้อยของอ้ายก็ได้
น้องสาว น้องสาว โอ้ย น้องสาว ล่ะเอ้ยอีหล่ะ อ้ายเฮ็ดบุญหามาแล้วบ่ล่ะเอ้ยน้องสาวเออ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 นี่สิล่ะมันจับแน่นมื้อนี้จับแน่นจับแน่นเออแล้วก็แม่นยิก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 ไปนะโอ้ยโอ้ยเอ้ยน้องเอ้ยเอ้ยอืมหน่อยเร็วๆ โอ้ยน้องขึ้นพอขึ้นพอ